ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี พิจิกนะคะหรือลัคนาราศีพิจิกก็ดูได้เช่นกันช่วงวันที่1ถึง15พฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนา ราศีพิจิกก็ดูได้เช่นกันค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิกก็ดูได้เช่นกันนะคะช่วงวันที่1ถึง วันที่15พฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีพิจิกนะชาวราศีพิจิกได้ไพ่ The Empress มหาราชินีนะคะ สุขสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะการเงินดีมาก นะคะ Strength ความแข็งแกร่ง ชาวราศีพิจิกนะคะ งานธุรกิจโปรเจกต์โครงการที่ท่านทำอยู่ ท่านต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณให้เต็มที่ ของคุณให้เต็มที่นะชาวราศีพิจิกอย่าหวังพึ่งคนอื่นในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจในเรื่องการเงินในเรื่องโปรเจกต์โครงการใดก็ตาม ไม่ต้องไปหวัง <laughs> นะคะไม่ต้องไปหวังไม่ต้องไปคาดหวัง คุณจะทำได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะสร้างมันได้ด้วยตัวเองคุณจะก้าวเข้าสู่ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขด้วยตัวคุณเองชาวราศี พิจิก นะคะดังนั้นแรงกายแรงใจที่คุณมีอยู่นะคะทุ่มเทให้เต็มกำลัง เดินต่อไปอย่ายอมแพ้นะอย่ายอมแพ้ โอกาสที่ชาวราศี พิจิกนะคะโอกาสเนี่ยมันไพ่มันขึ้นมาเด่นเรื่องการเงินเงินเด่นมาก แล้วก็ The Empress เนี่ยค่ะ The Empress มหาราชินีเขาก็นั่งอยู่บนแท่นความอุดมสมบูรณ์ นะคะเขานั่งแท่นอยู่บนความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะชีวิตเขาก็จะเป็นลักษณะผู้หญิงที่ เห็นไหมคะอาจจะ ตั้งครรภ์ด้วยการตั้งครรภ์ก็หมายถึงผู้หญิงที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมือนกันนะคะการงานธุรกิจพวกนี้นะคะปัญหาจะเล็กๆน้อยๆไม่ได้มากระทบกระทั่งชีวิตคุณเท่าไหร่เป็นปัญหาที่คุณมันอาจจะเป็นแค่ปัญหาจุกจิกรำคาญเท่านั้นแหละ นะคะในเรื่อง ธุรกิจการงานแต่คุณต้องลงลุยลงสู้ด้วยตัวคุณเองนะคะต้องใช้สิ่งอะไรก็ตามนะที่ตัวเองข้อดีสิ่งดีในตัวเองอะไรก็ตามงัดออกมาใช้ ในหน้าที่การงานถ้าคุณทำออกมาพูดถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับลูกจ้างหน่วยงานรับราชการหรือหน่วยงานองค์กรรัฐหรือเอกชนเนี่ยคุณเป็นพนักงานเนี่ย คุณอยู่ในฐานะลักษณะพนักงานเนี่ยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมองเห็นความรู้ความสามารถของคุณ เขาจะมองเห็นสิ่งดีๆในตัวคุณเขาจะมองว่า ชาวราศีพิจิกคนเนี้ยมีดีในตัวมีดีในตัวครั้งนั้นเขาจะส่งเสริมสนับสนุนในหน้าที่การงานคุณ แต่ถ้าใครชาวราศีพิจิกใครที่มีปัญหาอุปสรรคในหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือการเงินหรือเรื่องใดก็ตามเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาอยู่คุณนิ่งก่อนนะนิ่งสงบไม่ต้องไปไฟท์ไม่ต้องไปต่อสู้ไม่ต้องไป อะไรอะดิ้นรนให้มันเหนื่อย ไปตามสถานการณ์ก่อนแต่แค่ยังไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรแสดง power มาก <laughs> นะคะไปตามน้ำก่อนถ้าชาวราศีพิจิกอยู่ในสถานการณ์ที่มัน เหมือนจะมีความขัดแย้งหรือไม่ลงรอยหรือไม่เหมาะโอกาสที่เราจะลุยอ่ะคุณก็นิ่งๆสงบไว้ก่อนไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากพอคุณเห็นจังหวะมาคุณจะวิ่งเข้าคุณจะรู้ว่าเมื่อจังหวะมันมาคุณจะลุย นะถ้าจังหวะไม่ได้คุณจะยังไม่ลุยคุณก็นิ่งสงบรอไปก่อนคุณใจเย็นพอชาวราศีพิจิกช่วงเนี้ยจิตใจสงบเยือกเย็นนิ่งพอ นะมีบ้างอะไรที่มากระทบกระทั่งจิตใจก็ปี๊ดขึ้นแป๊บหนึ่งแต่ก็มีสติ <laughs> นะคะปี๊ดอยู่แป๊บหนึ่งนะคะปี๊ดอยู่สักชั่วครู่หนึ่งนะคะหายใจลึกๆแล้วก็มีสตินะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหงุดหงิดหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างชาวราศีพิจิกมันไม่ได้ใจ หายใจลึกๆนะคะนับ1 ถึง 10อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะมีสติคุณอาจจะใจเย็นนิ่งสงบรอคอยเป็นได้ นะถ้าคุณปี๊ดแล้วคุณไปไฟเนี่ยเละ <laughs> นะคะชาวราศีพิจิกไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาแล้วคุณปี๊ดแล้วคุณไปไฟเลยเนี่ยโอ้ยปัญหาอุปสรรคจะตามมาทีหลังให้ต้องแก้ไขต้องนู่นนี่นั่นอีกเยอะ ดังนั้นใจเย็นๆค่อยๆดูค่อยๆประเมินสถานการณ์คลี่คลาย ทีละอย่างทีละจุดไปชาวราศีพิจิกจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนี้ไปได้ นะคะ ในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจโปรเจกต์โครงการก็ตามถ้าท่านผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้นะ การเงินของท่านจะมั่นคงมาก ขอโทษด้วยนะคะการเงินของชาวราศีพิจิกจะมั่นคงมาก นะคะชีวิตชาวราศีพิจิกคิดว่าหลายๆท่านใครที่อายุ35ขึ้นเอางี้ ใครที่อายุ35ขึ้นฐานชีวิตคุณกำลังก้าวเข้าสู่ความมั่นคง ในชีวิต จากแต่ก่อนนะขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยนิ่ง <laughs> นะคะชีวิตก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่หรอกที่ผ่านมายังขึ้นขึ้นลงลงอยู่บางครั้งเจอปัญหาอุปสรรค ใหญ่ด้วยคลื่นลมชีวิตถาโถมเข้ามาใหญ่ด้วยนะคะแต่ต่อไปนี้ คุณกำลังก้าวขึ้นความมั่นคงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะถ้าคุณไม่ทำอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรตกกระไดไปซะก่อน <laughs> นะบันไดมันกำลังให้คุณมันทอดมาให้คุณก้าวไปขึ้นไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งทีละขั้นทีละขั้นแต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันอะไรเรียกอะไรนะคะผิดพลาดที่มันเกิดจาก ความประมาทเนี่ยมันก็อาจจะหล่นแต่หล่นลงไปไม่เยอะหรอก <laughs> ตกไปเจ็บนิดหน่อยลุกต่อลุยเดินต่อประมาณนี้นะคะชาวราศีพิจิกในหน้าที่การงานธุรกิจ ถ้าชาวราศีพิจิกคุณเป็นผู้ชาย นะคุณพยายามติดต่อประสานงานกับผู้หญิง นะในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจนะโปรเจกต์โครงการอะไรก็ตาม พยายามเข้าหาผู้หญิงนะคุณจะได้รับความร่วมมือความการสนับสนุนจากผู้หญิงซะเยอะถ้าชาวราศีพิจิกเป็นผู้ชาย นะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ เข้าได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายถ้าชาวราศีพิจิกเป็นผู้หญิงนะคุณต้องดูว่าตำแหน่งอะที่คุณจะเข้าหาผู้ชายตำแหน่งสูงกว่าผู้หญิงหรือผู้หญิงตำแหน่งสูงกว่าผู้ชายคุณต้องเข้าหาคนที่มีอำนาจมากกว่า <laughs> นะผู้หญิงนะชาวราศีพิจิกถ้าท่านเป็นผู้หญิงท่านต้องเข้าหาคนที่มีอำนาจมากกว่า บางคนนะคะบางคนคุณจะรู้ว่าสามีภรรยาเนี่ยเขาทำธุรกิจด้วยกันนะคะ สามีเขาเนี่ยเป็นประธานบริษัทแต่ภรรยาเป็นรองประธานแต่คนที่กุมอำนาจจริงก็คือรองประธานเมียภรรยา คุณก็ต้องเข้าหาบุคคลนั้นนะชาวราศีพิจิกถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะ นะคะคุณพยายามคุณต้องเข้าหาผู้หญิงเป็นหลักผู้หญิงเขาจะ ถ้าคุณชาวราศีพิจิกเป็นผู้หญิงคุณติดต่อประสานงานดีลงานหรือทำโปรเจกต์โครงการใดก็ตามถ้าคุณเข้าหาผู้หญิงผู้หญิงเขาจะ เหมือนเขาเอ็นดูคุณไม่ได้แบบพิศวาสรักอะไรนะคะเขาเหมือนกับว่าโอเคคนนี้เหมือนเข้าตาเขาอะเข้าตาเขาเขาก็อยากช่วยสนับสนุนผลักดันคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะประมาณนี้ทำตัวดีๆนะอย่าเชิงโดยเฉพาะชาวราศีพิจิกผู้ชายอย่าเข้าหาผู้หญิงเพราะเชิงชู้สาว มันไม่ดีหรอก <laughs> มันไม่ดีนะคะหรือถ้าคุณคุยกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขาเข้ามา ชาวราศีพิจิกผู้ชายนะถ้าคุณดีลงานกับผู้หญิงแล้วแต่ปรากฏว่าเขาเข้ามาลักษณะเหมือนกับอยากจะเชิงชู้สาวคุณคุณก็ต้องยืนหยัดแสดงตัวตนยืนแสดงฐาน ที่คุณยืนให้มั่นคงว่าคุณมาเพื่องานเพื่อธุรกิจเพื่อโปรเจกต์เพื่อโครงการนะแต่คุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนจุนเจือกันให้มันได้ผลประโยชน์ร่วมกันสูงสุดนะแต่คุณก็ต้องยืนยันในตรงที่จุดที่คุณยืนว่าโอเคคุณไม่ได้ ยืนยันที่จะก้าวไปขั้นในทางชู้สาว ต้องชัดเจนต้องแสดงให้เขาเห็นว่าจุดยืนของคุณคืออะไรนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายระวังเพราะว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้เสน่ห์แรง <laughs> ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามค่อนข้างจะเสน่ห์แรง นะคะไปไหนก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามบางครั้งก็ดึงดูดเจ้ากรรมนายเวรแหละเข้ามา <laughs> เพราะว่าเสน่ห์แรงเนื้อหอมไปหน่อยอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็ดึงดูดผู้หญิงส่วนเป็นผู้หญิงก็จะชอบดึงดูดผู้ชายดังนั้นไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะชาวราศีพิจิกแสดงจุดยืนในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจให้มันชัดเจนอย่าไป เชิงชู้สาวเลยยิ่งถ้าเขามีคู่มีเจ้าของมี คนของเขาอยู่แล้วอย่าไปแสดงออกจุดยืนในการเตรียมทำงานในธุรกิจแล้วมีผลประโยชน์ร่วมกันให้เขาเห็นจุดแสดงจุดนี้ให้เขาเห็นส่วนเรื่องการเงินชาวราศีพิจิกเงินจะ คือถ้าใครจะซื้อทรัพย์สิน นะคะนำเงินบางครั้งอาจจะต้องนำเงินก้อนเพื่อไปซื้อทรัพย์สินการนำเงินไปซื้อทรัพย์สินอนาคตมันก็จะก่อเกิดกำไร ซื้อได้ถ้าเอาไปซื้อรถยนต์แพงๆอ่ะไม่แนะนำ <laughs> อนาคตรถยนต์ราคาลดลงแต่ถ้าคุณซื้อบ้านซื้อที่ดินพวกเนี้ยนะคะซื้อทองคำซื้อของมีมูลค่าสะสมไว้เนี่ย แนะนำอนาคตมันจะมีผลกำไรงอกเงยจากจุดนั้นหรือซื้อที่ดินก็เช่นกันได้นำเงินก้อนไปซื้อจุดนั้นได้มันก็จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคุณอีกขั้นในการเงินการเงินก็ถามว่าดีอยู่แล้วระดับหนึ่งแต่อาจจะต้องมีเหตุให้ต้องใช้เงินก้อนเพื่อซื้อทรัพย์สินแต่ต้องมีสติมีสมาธิว่าซื้อทรัพย์สินที่มันจะก่อประโยชน์ในอนาคตไม่ใช่ซื้อทรัพย์สินที่มันมูลค่ามันจะลดลงในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยหลักแล้วชาวราศีพิจิกก็มีสติ <laughs> มีสมองมี พิจารณาใคร่ครวญตรงนี้ได้แต่บางครั้งด้วยอารมณ์พาไป ก็อาจจะลืมตัวไปหน่อยก็มีอะไรเงี้ยบางคนชาวราศีพิจิกนะคะคุณมีเงินเยอะอย่างเงี้ย คุณมีเงินเยอะโอ้ยพอคุณมีเงินเยอะความอยากความต้องการมันก็เพิ่มมากขึ้นนะจากที่จะขับรถแค่สมมติแคมรี่อะไรคุณก็อาจจะมองเบนซ์ มอง BM เพิ่มอะไรเงี้ยบางครั้งคุณก็ต้องหันกลับมาถามว่าไอ้เบนซ์กับ BM น่ะ มันใช้ได้เหมือนกันไหมสมรรถภาพสมรรถนะมันเหมือนกันไหมอันดีไม่ดีเบนซ์กับ BM อ่ะเปิดเปลืองน้ำมันอะไรเงี้ยแคมรี่ เนี่ยพวกเนี้ยประหยัดกว่าอะไรเงี้ย คือก็เข้าใจอ่ะ <laughs> คือมองพยายามใช้เงินด้วยความมีสติชาวราศีพิจิกบางครั้งคุณมีมากเกินไปคุณก็ความต้องการคุณมันก็เลยมากเกินไปก็มีก็เข้าใจอารมณ์พาไปเพราะว่าเรามีเงินเยอะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะชาวราศีพิจิกจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ นะคะอันนี้คือเปรียบเทียบสำหรับคนมีเงินเยอะนะคะบางคนอ่ะ มีเงินก็กลางๆอะไรเงี้ยสมมติคุณมองจะซื้อทรัพย์สิน ซื้อรถนะคะบางครั้งอ่ะคุณซื้อแค่ โตโยต้า วีออสอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นFortuner อะไรอย่างเงี้ยคือมองฐานแค่มันใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันไหมได้เหมือนกันแต่แค่ราคามันดีกว่าราคามันแพงกว่าแต่มันทำให้เราดูเหมือนมีร่ำรวยแต่บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องไปแสดงหรอก <laughs> ไม่แสดงให้คนอื่นคนภายนอกก็เห็นหรอกว่าเรามีตังค์หรือเราร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณบางครั้งอ่ะคุณแสดงออกให้เห็นถึงความร่ำรวยอ่ะนะคะจะมี เจ้ากรรมมาเกาะแกะมารังควานคุณด้วยซ้ำถ้าคุณทำให้เขารู้ว่าคุณมีเงินนะคะอะไรเงี้ยมันจะนำพาดังนั้นพยายามอยู่แบบเงียบๆสงบสงบ ไม่ต้องอู้ฟู่ไม่ต้องหรูหรามากนะคะเคยใช้ชีวิตยังไงก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นแหละอย่าเปลี่ยนสเปคหรือล็อกสเปคตัวเองใหม่จนสูงเกินไปก็ไม่ดีจะนำพาปัญหามาให้นะคะบางครั้งอ่ะนะคะคือเขารู้ว่าคุณมีเงินน่ะเขาก็หาวิธีที่จะเข้ามาทุกอย่างแหละ เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากคุณทุกที่ทุกทางแหละนะแต่ถ้าคุณทำตัวแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะเข้ามาหาผลประโยชน์คุณหรอก <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คร่าวๆนะคะชาวราศีพิจิกเรื่องการเงินส่วนเรื่องความรัก ชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่มีคู่นะคะไม่ว่าในลักษณะแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามเนี่ยนะถ้ามีโอกาสที่จะมีบุตรนะมีบุตรตั้งครรภ์ถ้าใครที่คบกันลักษณะแฟนยังไม่อยากตั้งครรภ์ก็ หาวิธีป้องกัน ถ้ายังคบกันเป็นแฟนยังไม่แต่งงานยังไม่อยากมีลูกแต่ถ้าคู่ไหนที่ไม่ว่าแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามอยากมีลูกเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีนะคะชาวราศีพิจิกอ่ะถ้าคุณตั้งครรภ์คุณอยากมีลูกนะคุณจะได้ คนที่ดีมาเกิดกับคุณคนที่ดีค่อนข้างดีนะดีนะไม่อยากจะบอกว่าอภิชาติบุตรอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ก็เป็นคนที่รักดีใฝ่ดีเขามีบุญกุศลเยอะแหละระดับหนึ่งแหละเขาถึงมาเกิดกับคุณ นะคะแต่ถ้าคุณไม่ต้องการอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่พร้อมก็หาวิธีป้องกันไว้ก่อนนะโดยรวมแล้วชาวราศีพิจิกณตอนนี้คู่ของคุณหรือคุณกับคู่ต่างฝ่ายต่างเอาอกเอาใจดูแล take care entertain กันดี นะคะกันดีนะคะถ้าไม่ว่าลักษณะแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตาม ชีวิตคู่ก็เหมือนจะไม่มีเรื่องให้ทุกข์ร้อนเดือดใจร้อนใจอะไรเงี้ยนะคะคือชาวราศีพิจิกถ้าคุณเจอคนที่ไม่ว่าแฟนหรือคู่ของคุณก็ตาม ที่คุณไม่แบบเขาไม่เอาเรื่องแบบมือที่สามหรือการไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์มาเป็นปัญหาอุปสรรคในการใช้ชีวิตคู่นะโอเคอันนั้นนะไปต่อได้ หรือบางครั้งชาวราศีพิจิกคุณเห็นว่าคู่ของคุณไม่ว่าในฐานะแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตาม เขายังแบบ ชอบทำอะไรที่แบบนอกใจคุณเล็กๆน้อยๆอยู่เรื่อยแอบเป็นกงเป็นกิ๊กกับคนนู้นคุยกับคนนู้นคนนี้แต่เขาก็ยังไม่ได้แบบเกินเลยถึงขั้นจะไปส่งเสียเลี้ยงดูอะไรกับคนคนนั้นน่ะ คุณก็มองข้ามไปก็ได้ <laughs> นะคะไม่ต้องไปยึดติดเอาเป็นว่าเขาช่วยเหลือ support เราทางการเงินการงานทางอะไรหลายๆอย่างทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ปิดหูปิดตาไปซะไม่ต้องไปใส่ใจการที่เขาจะเจ้าชู้เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยหวานเสน่ห์บางครั้งคู่ของชาวราศีพิจิกบางคน คู่ของคุณบางเขาเหมือนเขา พยายามเรียกร้องความสนใจอะลึกๆเขาก็เลยต้องทำตัวแบบมีเสน่ห์หรือเจ้าชู้นิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขาไปค่ะปล่อยไปตามยถากรรมเขา ถ้าคุณไม่ได้ไปซีเรียสมากก็ต้องไม่ต้องไปยึดติดเอาเป็นว่าถ้าโดยเฉพาะคู่ที่แต่งงานเขาดูแลลูกดูแลเมียดีไม่ขาดตกบกพร่องนะคะเขาจะคุยกับคนนู้นคนนี้แบบเชิงเจ้าชู้บ้างก็ปล่อยเขาไปค่ะมองข้ามไปนะคะถ้าคุณไปยึดติดไปคิดนะคุณจะเครียดคุณจะเป็นทุกข์ <laughs> นะคะชาวราศีพิจิกถ้าคุณไปยึดติดไปเครียดกับเรื่องเล็กน้อยใช่คำว่าความสัมพันธ์คู่ชีวิตมันต้องซื่อสัตย์ต่อกัน ก็จริงแต่ในสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วอ่ะมันการันตีไม่ได้ 100% หรอกว่าเราหรือเขาจะซื่อสัตย์กันในขนาดไหนแต่ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็มองข้ามกันไปซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่มากขึ้นนะส่วนคนโสดชาวราศีพิจิกคุณจะเจอหนุ่มรูปงาม <laughs> นะชาวราศีมีโอกาสเจอหนุ่มรูปงามนะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณมีโอกาสเจอหนุ่มรูปงามเขาค่อนข้างมีฐานะมั่นคงมั่งคั่งเท่ smart <laughs> นะคะจะค่อนข้างเจอถ้าชาวราศีพิจิก พูดง่ายนะช่วงเนี้ยคนโสดถ้าคุณเจอคนเนี่ยคุณดูบุคลิกหน้าตาเขาเป็นหลักเลยถ้าบุคลิกหน้าตาเขาผ่านนะไปต่อกันได้แต่ถ้าบุคลิกหน้าตาผ่านแล้วนิสัยไม่ดีก็ไปไม่ได้ ต้องบุคลิกหน้าตาผ่านนิสัยดีด้วยถึงจะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ นะชาวราศีพิจิกอะเซนแรงนะเซนแรงกับ คู่นะกับคนที่เข้ามาหาคุณคุณจะรู้ว่าคนนี้โสดหรือไม่โสดคนนี้จริงจังหรือแค่ต้องการผลประโยชน์จากคุณชาวราศีพิจิกเซนแรงในเรื่องคนที่จะเข้ามาในชีวิตส่วนผู้ชายมีโอกาสที่จะได้เจอคนผู้หญิงที่ เป็นเศรษฐีนีมีโอกาสได้เจอเศรษฐีนีร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งนะถ้าเขาเป็นค่อนข้างดีแล้วขอให้ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะชาวราศีพิจิกซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นะแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาจะอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณอย่างดี ดี <laughs> มากๆเลยถ้าคุณซื่อสัตย์กับเขานะถ้าเขาอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณดีแล้วคุณยังไปหาเศษเล็กเศษน้อยเขาจะผลักหัวคุณทิ้ง <laughs> ผลักหัวคุณทิ้งเลยเขาไม่สนใจใยดีเลยนะคะแล้วคุณก็จะ พลาดเสียดายกับคนดีๆในชีวิตไปนะคะชาวราศีพิจิกประมาณเนี้ยเรื่องความรัก นะคะแล้วก็พูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคุณอยากได้คนแบบไหนคุณพยายามทำตัวแบบนั้นแหละคุณจะได้เจอคนแบบนั้น นะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะถ้าชีวิตสุขสบายเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อย่าหลงละเลงนะคะมีสติมีสมาธิหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิต่อไปสะสมบุญบารมีของคุณต่อไปชีวิตคุณจะได้สุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปคุณจะได้เสวยกรรมดีเสวยบุญนานยิ่งขึ้นไปอีกนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ